สำบายดีพี่น้อง มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องครับ ทีมงานเขาขึ้นมานอนอยู่ที่อาคารครับ แถวด้านข้างในนี้นะครับ จะเป็นหม่องพอได้บังแดด ส่วนพ่อยุทธก็เพิ่งสิมาฮอดครับ พู้นมีไล่ยางในจักคลิปแล้วบุ บรรยากาศพี่น้องสาดก็เริ่มมาแล้ว อู้ แดดมื้อนี้แหมคือเป็นตาย้านแท้ แดดฮ้อน แดดไหม้ แดด ได้จักคลิปแล้วแม่ อ๋อ อันนี้เพิ่งจะมาถึง แวะบ้านแถวบ้านโนนใหญ่ บ้านนาสวงอยู่ กินข้าวบ้านลูกสาว
เนี่ยนาสวงบ่
จ้ะ บ้านนาสวง บ้านนั้น บางมองอัน ตาสั่งรถนี่ไหม อันละ แวะกินข้าวกินน้ำ เซาทาง
มื้ออื่นลา 3-4 มื้ออยู่
ลาไปหยังอีก
เอาไปกรุงเทพฯ ไปขึ้นเงิน
ไผลาไผ
ข่อยลา
ไม่ เจ้าซ้อมไปเลย เจ้าซ้อมโฆษกไปเลย
บ่ ข่อย
มันสากเจ้ามันจิบจิบ มันบ่ต้องลายาก
เอาจังซี่
ฮะ
ผู้ใดสิได้ไปก่อนกัน
ข่อยขอสิทธิ์นั่นก่อนเอา
เอา ให้ข่อยซะ ข่อยภาระ
บ่ ข่อยหังภาระหลาย ลูกเต้าข่อยเรียน เจ้าบ่มี
ข่อย โอ้ย
เจ้าบ่มีลูกเต้าเรียน
บ่มีคือเก่า
ข่อย ลูกเต้าข่อยเรียน
เจ้าถ้าเอางวดหน้างวดนี้ข่อยก่อน
บ่ให้ข่อยก่อน ข่อยเลี้ยงอีหลี ข่อยมีคนความด่วนอีหลี จังซี่เจ้าก็มีแล้ว อันใดเจ้าก็มีหมดแล้ว
ก็นั่นแหละ ข่อยนี่สิเอาไปโปะนี่แหม
บ่ ข่อยสิเอามานั่นอยู่ ข่อยมีความจำเป็นหลาย
ให้ไผก่อนสองคนนี่ ให้ไผก่อน
พ่อสิลามื้ออื่น
สิลามื้ออื่นคือกัน
โอเค โอเคนี่
ห่วยเอ้ย โอ้ เขาไปตีกันมันก่อน งัวเอ้ย
ถูกต้อง เอา เดี๋ยวจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ สวัสดีครับ
มันคือบอกแบบนี้
บอกอีหยัง
กูบอกเขาขอหยัง
ขออีหยัง ขอเลขกูจักอยู่
ขอรางวัลที่หนึ่ง
ไก่พ่อยุทธ
เออ มันเว้าถืกแล้ว
เจ้าของมีฮอดรถ มีฮอดลาไหม
เออ พอทั้งมีภาระ
เออ
ลูกเต้าก็เรียนหนังสือ
ตัว
คนก็สร้างพ่อก็มีเงิน
เออ มีเงินฝากเป็นล้านมันวะ
เออ
นี่
หลายกว่าเก่า
เห็นบ่ เขามีความยุติธรรม บ่คือเจ้า
ไปดอก
เอาจังซี่ หมู่เจ้าซื้อตัวเดียวกันบ่
บ่ คนละตัว
คนละตัว
ไป
โอ้ ความฝัน ความฝัน สวัสดีครับ ความฝัน ความฝันของคนเรา เป็นความฝันนะ โอ้ย ทีมงานพี่น้อง โอ้ เล่นอยู่โรงเรียนครับ หันหน้าใส่วัด โอ้ ย่างยากเหรอ หม่องอยู่หม่องเซา เว้ย ลูกพี่มาแต่ไส มาแต่ไส แต่ไส มาทางใดเกาะ
มาทางนี้
โอ้ ไปเล่นสาวมา
บ่ครับ
ไปไสมาซั่นน่ะ <laughs> โอ้ พี่น้องเพิ่นก็เอาสาดมาปูแล้วทางพุ้น แต่ว่าย่างไปเบิ่งบ่ได้ โอ้ย สุดปัญญา ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย สุดระกำช้ำตรมระทมอุรา หนีเมียจากมาด้วยราแม่ยาย เราเป็นเขยถูก แม่ชังดังเป็นควาย เอา สวัสดีค่ะ หาอะไรลูก เออ มันร้อน <laughs> เราต้องทำให้มันเย็นลง เราเป็นเขยถูกแม่ชังดังเป็นควาย อกลูกผู้ชาย แสนอายยามอับอาภัพยากจน เดี๋ยวสิได้ถอยรถมาอีกจักหน่อยตัวนี้พี่น้อง อากาศมันร้อนมาก มันต้องหาที่อยู่ที่เซาแล้ว แหม แต่ทีมเวทีข้อยก็ได้เซาทางเอา ฮ้อน ฮ้อนจังซี่มันต้อง ฝนต้องมาก่อน คันบ่ซั่นสิเอาบัก บ่อยากเว้าถึงเลยวันเท่านี้ มันได้ดับเครื่องอยู่พี่น้อง ยังหลาย ด้านหน้าเวทีสาดมาปูหลายแล้ว เป็นงานวัดพี่น้องครับ แต่ว่าที่วัดกับโรงเรียนเพิ่นอยู่นำกัน เลยค่อยสะดวกสบายหน่อย นี่แม่เราได้สาดมาแล้วบัดทีนี้ เอา เหงาแดดมาแล้ว โอ้ บ่ใส่หมวกแน่แม่ บ่ใส่หมวกใส่หยังมาแน่ มันแดดฮ้อนปะนี่ ว้าย มันเมาแดดพุ้นเลยดิ โอ้ย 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 มึงทีมงานได้เซาทางทั้งเซาพี่น้อง นั่งไว้ อันนี้ปานนกนางแอ่นมา มาปูหลายแล้ว อ่ะ สู้ไป ให้กำลังใจกันครับ สิยับเข้าไปอีกจักหน่อยตัว กับอากาศที่ร้อนอบอ้าว โอ้ย ได้ขึ้นได้ก็ได้ขึ้นได้แต่ละน้อยก็หลบลงมาพี่น้อง เบิ่งในแต่ละคนเอา ฮ้อนคักครับ ลมให้จักหน่อยแหน่ เห็นว่าก็ได้แม่นบ่ ลมให้จักหน่อยแหน่ มันสงัดพัดนิ่งเลิกคักโพด ลมสงัดพัดนิ่งเดิกแล้วบ่นอน ตอนนกเขากูหูเขาขวัญอยากชวนเข้ามานั่งเฮียงตอนนี้ โลกที่อาศัย จะอยู่ที่ไหนก็พระจันทร์ดวงเดียว จันทร์เจ้าเอ๋ยสาดแสงท่องเที่ยว เขาอยู่คนเดียวหรือเขาอยู่กับใคร บอกเขานะว่าข้าคิดถึงเขา ยังนั่งเศร้าไม่หลับลงไป รักเขารักมากคลั่งไคล้ อ้อนจันทร์ฝากใจว่ารักเดียวใจเดียว เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง